สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าและน้าอา สู่หม่องสู่บ่อน พบกับสายอมพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อมสากรัวๆ มา
ตำบักพริกพี่น้อง เทียม
จ่อยมามึง บักนาคมึงเด้อ
ได้นาคได้
ไฟต่ำเลยเด้อ นั่น อยากสีเพิ่นจะไปสีมาอีจ่อยนะบ่ หยุด ไฟต่ำ
จะไปแดกไปนะ
เฮากำลังสิตำกุ้งสดพี่น้อง ยั่วๆ บ่ได้กินแต่โดนละ
เป็นเดือนแล้วพี่น้อง
โอ้ย ผมว่าเป็นเดือน กาย โอ้ย ขอบคุณค่ะป้าสุ
เอา
เร็วๆ ลูก
นี่ เด็ดอย่างงี้ เอาเลย เอาแต่ตัว
ขอบคุณค่ะป้าสุ ดังๆ ว้าวดีๆ ขอบคุณค่ะสำหรับชุดนอนค่ะ ชุดนอนบ่เฮ้ยนี่
โอ้ย บอกบ่เห็นชุดนอน
เออ ชุดงาม สองชุด ภาษาให้น้องมินนี่ ขอบคุณค่ะคุณป้า
น้องอยู่ไหนล่ะ
บอกแล้วไหม ขอบคุณค่ะคุณป้า
สีหยังนำเจ้านะ สีม่วง
เออ เออ ไปลูก เข้าไปกินทาโร่ เออ ใส่สูทแล้ว มาใส่สูทงามแล้ว
สีแหละ
ขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอบคุณพี่สุครับ ขอบคุณหลายๆ ตั้งแต่รับของฝากมา เฮายังบ่เคยได้เสื้อมาหลายปานนี้เด้ เท่าที่จำได้ ส่วนมากน่ะ มีแต่ของกิน เป็นพวกขนมเนาะ เป็นพวกขนมแล้วก็อาหารแห้งนะ พวกมาม่า ปลากระป๋อง แล้วก็หลายๆ อย่าง ดีใจ ซาบซึ้งแฮง จนขนลุกขนพอง เริ่มลงครกได้ โอ้ย แตกได้หิว
ปรุงจ่อยปรุง บีบมะนาว
มะนาว
นี่
ใส่มะนาวจ่อยวะ
เขือเทศ มะนาว
น้ำลายแตก
ปลาร้าแซ่บ
มันแตก
อืม
พอป่ะ
ทำไมมันถึงแตก
พอป่ะ
ยื้อ มันแตกเด้
พอแล้ว
ใส่หน่อยๆเฮ้ยอย่ามันเบิด
ใส่ปุ๊บปุ๊บนั่งแซ่
ใส่เบิดปุ๊บ
จัวเร็ว สวัสดีกับท่านผู้ชม
ใส่น้ำปลาและน้ำปลายังมาทันลงนะเมื่อกี้นะ
น้ำปลา
พอป่ะ
โอเค
พอ
มาพี่น้องมาเผ็ด มาเผ็ดเด้
สองโคกที่ท่านผู้ชม
น้อง
เอามือ
มีมะเขือไหมไม่มีใช่ไหม
ว่าน้ำลายก็แตกเลยอันนี้มาอีกในครกนี่
มีเครื่อง
โอ้มี
โอเคเออ
เกลือ อ่ะปลาเกลือ
กระโดดลงไป
อันนี้หน่อไม้กับ
เมื่อไหร่พี่น้อง
ถั่วฝักยาว ทำไมมันถึงไหล
นั่นก็ข้าวปุ้นลงมาโลดไล่ๆก็ลงมาโลดเฮ้ย
อ่ะ
ใส่กุ้งมาเหรอ
มาแตะพี่น้องกุ้งดิบพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือกุ้งสด
จากโตบ่เท่านี้
อืม
บ่ หื
ไม่ค่อยมีคนกิน จั๊วะ
นุกก็ไม่กินค่ะ
หนูไม่กิน
มึงบ่กินติ
แม่มันดิบค่ะ
หนูไม่กินกุ้งดิ
เอาลงมา
สมัสุกค่ะ
ตามด้วย ข้าวปุ้นเส้น ตามจั๊วะ
โอ้ย
ว้าย
อืมพี่น้อง
โอ้โหตาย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  น้ำลายแตก สีเขียว
เทได้เฮ้ยเทได้
อืมมึงเอานั่นไปทิ้งนะใส่ อืมพี่น้อง
มันต้องซิม ตักเลย นัวแน่นอนแต่ว่ามันยังบ่ทันถั่วเลยเฮ้ย
กลัวเลยโอ้ย
เค็มปลาแดกซะเนาะเน่ามึงเอ้ย สากนะพุ่นแหละระวังพุ่น
ซิมดูเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
มันเปรี้ยวนั้นไม่อร่อย ไม่สมดุล
มาเด้อจ้ามาเด้อ
ข้าวมา
มามามา แซ่บโพดโพ พี่น้องเอ๋ยหมดจอมาโลดจ้า นั่งดีๆเฮ้ย วีสิออกนานมึงดู หนังมึงเอ้ย
ครับผม มาเดินมาเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เข้าเข้าเข้า
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
ตำข้าวปุ้นยั่วๆข้างล่างก็จะเป็นแม่ครัว
สอบหมอเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาละ
โหมาแต่ไสเนาะ
เอาเสียนมาทางหนาพี่
ไป
มันจึงได้นั่งสาด
ร้อยตังค์ในกระตุกเห็นบ่ เห็นบ่
อืมครับกุ้งพี่น้อง
ถือใจมาก
สาครบ่กินบ่
ถือใจมากเป็นคนใส่เบิร์ดแล้วก็เน่า
กิน
โอ้ บ่แต่เพิ่นมาเป็นน้ำเย็นประเทศว่าอยากกินน้ำเย็น
เดี๋ยวไปกินบ่นี่ บ่แม่นตามมาคุงไหนขับปุ่น
จำเลย
พูดอะไร
แค่นี้อีก
อยู่บ้านป้ามันมีน้ำเย็นกินอยู่ มันแสบอยู่เชื่อบ่
เผ็ดเลย
สวัสดีท่านผู้ชม
อืมเนาะ
มองกินยัง
ข้าวปุ้น
มันขนมอย่างนี้
ยังไปเองเนี่ยตะพุ
ตำกุ้งสด
แมวเส้นบ่กินบ่
มาลูก
เอาอิ่มแล้ว
กินยานะ
กินข้าวกับอีแม่
อีแม่บ่กินบ่แม่
เอาอิ่มแล้วพี่น้องเซิร์นแซ่บเลย
โอ้ยอย่ามันตรงปากเด้
แซ่บบ่จ้อย
แซ่บพี่น้อง แต่น่ากินกุ้งไปแล้วพี่น้องมันดิบ
สีมือเจ้าของ
อีเทนแต่อีเจไส้แดกเวลากินข้าวปุ้น
กินตอนพี่น้องกินตอนปุ้นกับหน่อไม้
เราก็จะวางถ้วยเราก่อน
เอาไปมี
สมมักนาวพี่น้องเอ้ย
เนาะ
มันที่เราจะตำใส่
จอยมันบีบมักนาวใส่
เออแล้วมึงมากกว่า
ข้างอะไร
มากกว่าสิไปโต้
วาย
ไปพี่น้อง
เอาโลด
อืมมันดิบมันกินด้วย
เจ้าของค่ะ
เปรี้ยว
ถั่วไปน้องนะ กินได้กันนะ
ซิมดูจอยกุ้งเนี่ย
บอกว่า
เป็นอะไรก็
บ่ยะ
กุ้งสดๆนะลองซิมดู
ทำสุกกินดู กินแค่
อืม เลิศเวอร์เฟอร์เซอร์
เฮ้ยบ่ได้เอาทานมาละบ่
ถ้าใช่
หมออัน ไปกับเองอะเด้
ไม่ใช่ปะ
น้าพายนี่เด้
มีอีกแล้ว
ฮะ
หมอเข้าไปนั่น
น้าพายก็มีละ
พาอะไร
มันน้อยปังเด้จอย
มันไปปัง
หึ
ตัวไปกับเองมือวางนั่นน่ะของน้ำหน้าน่ะ
ที่มึงขี่รถไปผู้เดียวมึงนั่น
พายเขาเอ่ยผ้าเนี่ย
ว่าไง
มันยังงง
เออ
แม่บอกแป้ง
มึงขี่รถไปหาแม่อีมินผู้เดียวหั่นน่ะ
เออผมบอกมันปังพวก
อืม
มึงมา
น้ำจนสิลดน้อง
เออเออพายมันก็เคาะได้ป่ะ
บอกไปเอามาลาบเด้อเฮ้ย
อืมเนาะ
มีหมักถั่วเนาะหัวหอย
อืมผมบอก
อืม
มาหาปลาหรอ
นั่งคิดออก
เออ
คือว่าคึมลายแท้เห็ด
มันขึ้นบอกเนาะแต่เฮิงเลย
เฮ้ย
คือว่าคึมลายแท้เห็ดมา
อืม
เขาหาหลาย คนหารถตู้รถวีโก้รถหยังสารพัด
อืมเฮ็ดให้แม่
บ่แซ่บพอต่ำ
แม่กินไม่ได้หรอ
เจอเจอเอามันสิดีดชะตา กัด นี่
เวอร์เวิร์นเกินจริงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ใช้ลูกทุ่ง มันกินลงมา
มากระปูตัวยังกิน
มาได้อื่นดิบคือกินจ้ะ
อ้าวห่วง
ปูมาตัวยังกินเฮ้ย
ไม่ได้ยัง
มันกรอบหวานๆนะ
เอาละ
เดี๋ยวจะลองชิมกินให้ดูนี่
นี่มันเนาะ
นี่
หนูหน่อยคือบ่อน
มันเพชรเหรอ
หนูหน่อยคือบ่อนปาดหมักโม่ให้ลุงกินเนาะหนูหน่อย
มะม่วง
แต่จ้ะ
เนี่ยนะไม่ขางมันหนัก หน่วยใหญ่จ่อยไปไหมเฮ้ย
ใช่
มันแตกเรียบร้อยนะ
ใช่บ่
อืม
แล้วหน่วยเขาลงมานะ
เราเอากิ่งมาลูกโอ้ยมันกระสลาดนะสูเอากิ่งมา กุ้งสดยั่วๆจ้า
ไอ้ยาอันนี้น้ำมันก็เสือของโบแซ่บเจ้าเขาเอามือให้น้ำเจ้านี่เบิ่งเนื้อขึ้นมาหมูรสชาติแปลก
ลดต้นทุนวะ
ผักมูนน้อยใหญ่
ของหวานพี่น้อง
ต้น
ว่า
โทษทีโทษที
ทิ้งกันไปบอก
ไม่อยากสูงเนาะ
อืม
ถ่ายไปมันสุด
ปลาโลกปลาลง
อ่า
ดงเขาแล้ว
เออเออ แคท
โอ้ยบดสุกพี่น้อง
ถามว่าซินกับไปบ่มันก็เลยชวนกันมา
บดสุกพี่น้อง
กำลัง
บาดมาลงเลย
บัสอ้าวบอลละ
ถึงใจ จะกินทำอะไร
ตักบักผีของสบอ อืม
ตายว่าเป็นยังว่าบุเพชรบุเพชร
เฮ็ดมันสิไปมา
ฉันขอก่อน ฉันเพชร
มาอะไร มามานี่ไปให้นี่ อ่านี่มืออ่ะ เฮ็ดเนอะ
เพชรบอกพี่น้อง
กินก็เลย
แล้วจอย แล้วจอยยังมือนักไปหน่อยหนึ่ง บีบมะนาว นั่งบีบเพลิน
มันจะเปรี้ยวเกิน
อะไรไปเนาะ นึกขึ้นสองตัววะเนี่ย แล้วมาแล้วมาหนึ่งหมู่เลย
ยัง
อันนี้
มันก็ขึ้นมาในแคทนั่นแหละ
ไปไหน
เอา
กลุ่ม
ไปกินกับไปติ้งเออไปกินกับไปติ้ง
พุ่นพุ่น
ส้มบ่
จับเนื้อชิมเลย ถ้ากินมันได้กินกับปุ้นเนาะ
ก็คือคนเหนียวแบบเป็น
ไปแล้ว อ่าชิมมันเหรอ ต้นบัว
กินอ่ะเอามาหนึ่งจาน เอานี่ไง
มีบ่
บอลสมกับซ้อนสม
กินลงมัน
เอาโทรศัพท์ให้แม่ทิ้งได้ไหม
เฮ้ย ไป
เนี่ยแม่ครูเรียกมาเบิ่งเลยว่า จะไปโรงเรียน
อืม คู่ยังแบบ
คู่ใด
ครูอาดาว
ฮะ
ยะ
อ้าวมันซ้อนละติด้วยนี่ อืม แซ่บอีหลีรอพี่น้องเอ้ย เวอร์เวิร์นเกินจริง นะเป็นสว่าคือบ่เอิ้นเจมาล่าเนี่ย นั่งหมากกินอันไหน ยังเกาะปูม่านะ
เผ็ดน้อย
น้ำข่าวเด้อจอยเผ็ดอะไร
เอาไปแกะเพิ่มกันเลย
อยู่ใกล้โทรศัพท์ลุงหลาย
ทำยังไง แต่ถือไป
ไปกับป้าเพิ่น
เฮ้ย เฮ้ย
ปะ
แม่มาลงไปเอามันเลยจำมึงเนาะ
อืม น้องแป้งมากินขนมน้ำบ่
เกือบอยู่แล้ว พันพ่อเลย
มันบ่ห่อดอก
น้องเฮ้ยนี่โต๊ะสุดท้าย
เบิ่งหัวยิ้ม
รถสี่ตัวครับ
ว้าแค่สดเนี่ย
จะกินอยู่นี่ หึ
ไปซ้ายไปขึ้น ก็เอาเยี่ยมไปกินกันด้วย มาไปกินกันด้วย
มาได้พี่น้อง
เฮ้ยมันไม่เฮ้ย
ขอบใจพี่น้องบ่สุขุทนติดตามด้วยเพียงเนาะฟังใหม่คลิปหน้าโอ้ย แซ่บเลย
เฮ้ยมาคัดโต
นัวนัวกุ้งก็แล้วอืมจอยเห็นแล้ว
ได้
หนาวมือ
ขึ้นยากนะ
ไปเดี๋ยวจะหนัง